หลังจากทำมาแล้วเนี่ยครับรู้สึกว่าความมั่นใจตัวเองเพิ่มขึ้นเยอะมาก ถ่ายมุมไหนก็ได้ทำให้ทำงานง่ายมาก ผู้ใหญ่ทุกๆคนเขาชื่นชอบเพราะว่าทำงานง่าย
อืม
สวัสดีครับโดนัทสุภวิทย์นะครับโดนัทก็จะมีปัญหาที่เป็นคนที่มีฮัมสูงนะครับ
ค่ะ
เวลา
ค่ะ
ถ่ายรูปมามุมแต่ละมุมที่เราถ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้อย่างที่เราต้องการ ด้วยความที่เราอยู่ในวงการบันเทิงเนาะเราต้องถ่ายรูปถ่ายแบบ cast งานตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราอยู่กับกล้องตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้ามุมหน้าเราไม่ได้เนี่ยความ self ความมั่นใจในตัวเองเราอาจจะมีน้อยลง
อืม อืม
ใช่คือเราทำเราเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง เพิ่มทำให้เราสามารถทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ ก็แนะนำที่นี่เลยครับ โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งแบบ W ใช่เราไม่ต้องมากังวลว่าแบบเอ้ยมุมนี้เราไม่ได้นะ มุมนั้นเราไม่ได้ คือถ่ายมุมไหนก็รอด
คือดูมีมิติมากขึ้นนะคะแล้วก็จะบอกว่าเอาจริงไม่ว่าหันตรงไหนก็คือหล่อมาก
ค่ะ นี่เป็นไงมุมไหนก็รอดจริงจมูกสวยมากคือทรงคือสวยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆ ค่ะ